ไม่แต่ความพยายามถอดรหัสในสัญญาณที่ถูกส่งผ่านบรรดาทีมงานตัวตึงระดับผู้นำจากทั้งพรรคน้องรวมไทยสร้างชาติและพรรคพี่พลังประชารัฐไล่ตั้งแต่หัวหน้าตุ้ยพีรพันธ์จากรวมไทยสร้างชาติมาถึงเสี่ยโอชัยวุฒิมาถึงไพบูลย์พลังประชารัฐไม่นับรวมแรมโบ้กับการหันมาดุดันไม่เกรงใจใครในการนำเสนอประเด็นความมั่นคงชาติสถาบันตั้งแต่การไล่คนไปอยู่ต่างประเทศถึงการตอบโต้นโยบายการยกเลิกการเกณฑ์ทหารของบางพรรคคนละขั้วจนนำมาถึงปมการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และการแจกเงินดิจิทัลหมื่นบาทของเศรษฐาเพื่อไทยที่สั่นกระเพื่อมการหาเสียงของหลายพรรคถึงขนาดมีรายงานผลเรตติ้งพุ่งผ่านโพลลับพรรคว่าอาจทะลุเกินเป้า double landslide สามร้อยสิบ ที่กลายเป็นข้อเหตุข้ออ้างตำหนิที่ยืนยันจากไพบูลย์ว่าผู้ใหญ่ของพรรครับรู้การออกมาประกาศไม่ร่วมดิวข้ามขั้วกับเพื่อไทยและก้าวไกลยิ่งมาปรากฏอาการเอออห่อหมกจากลุงป้อมกับแนวของไพบูลย์ช่วงแรกแม้หลังจากนั้นจะออกตัวผ่านรายการสรยุทธ์ยืนยันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวไพบูลย์ถ้านโยบายไม่ตรงกันรับได้ไม่ได้ไปว่ากันหลังรู้ผลเลือกตั้งแต่ก็ยังย้ำหนักแน่นจุดยืนพลังประชารัฐไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สอดรับกับทั้งสันติผู้กองนัดที่มาทรงเดียวกันก่อนหน้าที่ทำให้มีการวิเคราะห์ถึงแนวการจับขั้วพรรครัฐบาลเดิมพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และรวมถึงปรากฏการณ์การขยับของนักร้องคดียุบพรรค สองถึงสาม พรรคจากสองขั้วปลายสัปดาห์ก่อนมาถึงปฏิกิริยาในการร่วมเฟรมของลุงสองปอวันรดน้ำสงกรานต์มาสู่ช็อตที่ลุงป้อมพูดถึงความสัมพันธ์สามปอทางการเมืองและการแสดงความมั่นใจถ้าเป็นนายกคงไม่มีใครมารัฐประหารตนแน่ที่อาการของพลังประชารัฐถูกมองไปถึงดีลสองหน้าตามทีมก้าวข้ามความขัดแย้งที่สามารถแตะรวมได้ทั้งสองขั้วแต่ถูกมองถึงความไม่ชัดเจนของเพื่อไทยและท่าทีการดีลข้ามขั้วแม้จะถูกคาดคั้นความชัดเจนทั้งจากพรรคฝ่ายประชาธิปไตยมาตลอดเช่นเดียวกับพลังประชารัฐที่มีตัวประกันคนใกล้ชิดมืองานของลุงป้อมเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆในเพื่อไทยกระทั่งมีการวิเคราะห์ไปถึงแนวทางแยกกันเดินรวมกันตีที่อย่างไรก็ตัดกันไม่ขาดของสองปอที่สุดท้ายปลายทางยังมีอาวุธลับองค์กรตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ ทั้งสว สองร้อยห้าสิบ และพรบแผนยุทธศาสตร์ชาติที่จะมีผลต่อรัฐบาลหลังเลือกตั้งหากนายกไม่ใช่ลุงตู่ไม่นับรวมที่สวบางรายเคยพูดทำนองชนะเลือกตั้งแต่ต้องฝ่าด่านสวตั้งนายกและอาจเจอรัฐประหารอย่างที่ไพศาลอดีตกุนซือรองนายกโพสต์ Facebook ว่าเมื่อวานก่อนสงกรานต์มีคำสั่งย้ายนายทหารคุมกำลังยานเกราะสไตรเกอร์สามหน่วยสำคัญในพื้นที่ภาคตะวันออกซึ่งเป็นสายตรงของฝ่ายอำนาจทำให้เกิดความงุนงงสงสัยกันโดยทั่วไป ถ้าเป็นการย้ายเพราะสาเหตุไปกินข้าวกับสุชาติตันเจริญตามที่เป็นข่าวในสื่อสำนักหนึ่งก็แสดงว่าสุชาติตันเจริญมากด้วยน้ำใจต่อผู้คนจึงอาจแปรพักเอื้อเฟื้อช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยสะท้อนว่าการเลือกใช้คนผิดพลาดต้องด้วยลักษณะปราชัยตั้งแต่ต้นแต่ถ้าเป็นการย้ายเพราะสาเหตุเติมน้ำมันรถถังผิดเวลาหรือหันหน้ารถถังผิดทิศจากด้านเขมรมากรุงเทพก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งกองเชียร์ลุงโหมกระแสปั่นตั้งรัฐบาลขั้วอำนาจเก่ารวมไทยสร้างชาติบวกพลังประชารัฐบวกภูมิใจไทยและบวกประชาธิปัตย์แต่ถูกดับกระแสเพราะข่าวการเหยียบเท้ากันของสองเสสองฝ่ายในภาคเหนือดังนั้นข่าวการจัดตั้งพันธมิตรขั้วที่สามรวมหกพรรคตามที่ลุงป้อมประกาศเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบจึงยังเป็นข่าวเต็งหนึ่งเหมือนเดิมลุงป้อมออกโรงให้สัมภาษณ์แก้ข่าวสับสนด้วยตัวเองว่าการร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยนั้นต้องมีนโยบายตรงกันและพลังประชารัฐจะไม่ร่วมแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเพื่อไทยก็ยืนยันนโยบายนี้เช่นเดียวกันดังนั้นแผนสกัดพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยก็คงล้มไปตามระเบียบ